ข้อความนี้เตือนให้ระวัง โรค RSV กำลังระบาดอย่างหนักในช่วงปลายฤดู ซึ่งอาจส่งผลต่อเด็กและผู้สูงอายุมากกว่าที่คุณคิด แต่ทำไมเราถึงต้องกังวลกับโรคนี้ และมีอะไรที่คุณควรทราบเพิ่มเติม ในช่วงปลายฤดูนี้โรค RSV กำลังระบาดอย่างมากศนายแพทย์ยงภู่วรวรรณจากศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เตือนว่าโรคนี้พบได้ทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุซึ่งการระบาดครั้งนี้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมและกำลังอยู่ในช่วงที่รุนแรงที่สุดก่อนที่จะลดลงในสิ้นเดือนนี้และเดือนธันวาคม แต่ที่น่าสนใจคือโรค RSV นี้ไม่ใช่แค่โรคทั่วไปแต่มันมีอาการที่คล้ายกับโรคหวัดปกติเช่นหวัดไอเจ็บคอแต่สำหรับเด็กเล็กต่ำกว่าหนึ่งขวบและผู้สูงอายุเกินเจ็ดสิบปีที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังเช่นโรคปอดหรือโรคหัวใจโรคนี้อาจรุนแรงขึ้นอย่างมากซึ่งเป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่ของเราอาจพลาดไป นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกด้วยว่าในปีนี้โรค RSV ชนิด B RSV-B กำลังระบาดมากกว่าชนิด A RSV และมีการกลายพันธุ์ที่อาจทำให้ดื้อต่อภูมิต้านทานชนิดฉีดและวัคซีนซึ่งเป็นข้อมูลที่น่ากังวลสำหรับการรักษาในอนาคต แล้วทำไมเราถึงติดเชื้อซ้ำได้บ่อยๆเพราะระบบภูมิต้านทานของร่างกายเราไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อ RSV ซ้ำได้ดังนั้นแม้ว่าจะได้รับวัคซีนหรือภูมิต้านทานโรคนี้ก็ยังสามารถกลับมากับเราในปีต่อไปได้แต่อาการอาจจะไม่รุนแรงเท่ากับครั้งแรก สิ่งที่น่าสงสัยคือทำไมประเทศไทยยังคงใช้ยาแอนตี้ลูโคชอนส์มอนทีลูเคอร์สในการรักษาโรค RSV อย่างแพร่หลายแม้ว่าจะไม่ได้มีผลลดอาการข้างเคียงหรือผลระยะยาวคุณคิดว่าเหตุผลมาจากอะไร สุดท้ายโรค RSV อาจดูเหมือนโรคทั่วไปแต่การเข้าใจข้อมูลและการดูแลตนเองอย่างถูกต้องจะช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพคุณมีวิธีอะไรในการป้องกันโรคนี้หรือไม่มาแบ่งปันประสบการณ์กันในส่วนความคิดเห็นด้านล่างได้เลย